สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ที่โบจะมาเปิดถุงช้อปปิ้งอีกรอบนึงให้เพื่อนๆดูกันนะว่าโบไปช็อปอะไรมาบ้างจากที่ไหนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากถุงแรกก่อนนะคะ ก็จะเป็นถุงแบบนี้นะ โบซื้อมาในห้างเนี่ยค่ะเขาจะเป็นร้านมาเช่าพื้นที่ในห้างขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยโบก็ไปได้เสื้อเชิ้ตอีกแล้วนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตลายทางสีฟ้าแบบนี้เป็นผ้าลินินค่ะ แขนยาว ตรงชายเสื้อเขาจะเป็นการตีเกล็ดจับจีบอะค่ะทำให้เหมือนเป็นเสื้อทรงเข้ารูปอะค่ะนะคะ ทั้งสองด้านเลยด้านหน้าและด้านหลัง โบจะเอามาใส่กับกางเกงขาสั้นเอวสูงบอกว่ามันน่ารักดีนะคะ กับรองเท้าผ้าใบสีขาวอย่างเงี้ยบอกว่าเข้าดีค่ะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่350อะค่ะ โอเคค่ะ แบรนด์ต่อมาค่ะ ก็จะเป็น2ถุงนี้นะคะของซาร่าค่ะ2ถุงเลยนะ เดี๋ยวโบจะเล่าให้ฟังมันมีที่มาที่ไปด้วยซาร่าแต่ว่ารู้สึกว่าซีซั่นเนี้ยโบชอบมากๆเลยซาร่าทำเสื้อผ้าออกมาได้เข้ากับโบอะคือมันเป็นสไตล์ที่โบว่าใส่ง่ายในชีวิตประจำวันนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกก็จะเป็นกางเกงยีนขาสั้นแบบนี้นะคะ ทรงเอวสูง ด้านชายอะค่ะเขาจะเป็นผ้าแบบทำเป็นผ้าขาดเป็นขุยๆอย่างเงี้ยโบว่าน่ารักดีนะ แล้วก็ไม่ได้สั้นอะไรจนเกินไปอะค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้ น่ารักมากโบไม่มีกางเกงยีนขาสั้นแนวนี้ค่ะโบก็เลยซื้อมา ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นไซส์36อะค่ะ แล้วก็ราคามันจะอยู่ที่ 1,290 บาทอะค่ะ ถือว่าเป็นกางเกงยีนขาสั้นที่น่ารักแล้วเราก็ไม่มีโบก็เลยซื้อมานะ ต้องสอยโบจะเอามาเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยเหมาะมากเลย ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นกางเกงผ้าขาสั้นสีขาวค่ะ โบไม่มีกางเกงขาสั้นสีขาวเลยโบก็เลยเอ้ยตัวนี้น่ารักดีแล้ววันนั้นลองแล้วมันใส่สวยไงคะลักษณะจะเป็นกางเกงผ้า แบบนี้ แล้วก็ตรงเอวเนี่ยเขาจะทำเป็นเหมือนเข็มขัดหลอกอะค่ะ ซึ่งตรงนี้เป็น วัสดุเป็นโลหะเป็นเงินนะคะ แล้วก็มันสามารถถอดแป๊กออกได้อะค่ะ ตรงกระเป๋านะคะเขาจะเป็นกระเป๋าหลอก เสียดายตรงเนี้ยไม่น่าทำเป็นกระเป๋าหลอกเลย มันใช้งานได้ไม่จริงอะคือใส่เหรียญใส่อะไรไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋าหลอกเหมือนกันนะคะ แต่โบชอบทรงเขานะคะ ใส่ออกมาแล้วมันดูดีอะมันดูเราไม่ตันนะคะ ก็เลยซื้อมานะ ราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,290 บาทนะไซส์ XS ค่ะ ถูกใจอ่ะชอบ คราวนี้มาถึงซาร่าอีกถุงหนึ่งที่บอกว่ามีที่มาที่ไปนะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องไปลองเสื้อเชิ้ตนะคะไอ้วันที่ไปวันแรกอ่ะก็ซื้อกางเกงขาสั้นตัว2ตัวนี้มาใช่ไหมคะแล้วโบก็ไปลองเสื้อเชิ้ตปรากฏว่าเสื้อเชิ้ตที่โบลองอ่ะมันกระดุมมันมีปัญหาแล้วมันเหลือตัวเดียวมันก็ไม่มีไซส์เขาก็เลยโทรเช็คให้ ว่าเนี่ยมีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะเหลืออยู่5ตัวโบเลยบอกว่าให้เขาว่าโทรไปจองให้โบหน่อยแล้วเชื่อไหมว่าด้วยความที่อยากได้จัดอ่ะโบถอแบบนั่งแท็กซี่อ่ะจากเดอะมอลล์บางกะปิไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะเพื่อที่จะไปเอาเสื้อเชิ้ตตัวเนี้ย เนี่ยค่ะ ลักษณะเสื้อเชิ้ตก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ ผ้าใส่สบายมากๆ นี่เลย เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาว นี่นะคะ เป็นทรงปล่อยสบายๆอะค่ะไซส์ XS นะ ที่โบชอบเลยคือ กระเป๋าด้านหน้าใช้งานได้จริงนะคะ มีอยู่สองข้างเลยใหญ่ๆนะ แล้วก็ที่รู้สึกว่าเฮ้ยลองมาแล้วชอบมากๆคือมีเชือกตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เชือกตรงคอเนี่ย แล้วเวลาใส่นะคะไอ้ตรงเชือกที่เขาร้อยมาเนี่ย มันจะแบบแหวกๆหน่อยนะคะ แอบเซ็กซี่เล็กน้อยเนี่ยมันจะแหวกๆตรงนี้ค่ะ ก็เลยชอบแล้วโบไปลองคู่กับกางเกงขาสั้นสีขาวอะค่ะ ที่โบเพิ่งเอามาโชว์ตัวเมื่อกี้มันเข้ากันมากเลยมันดูดีมันดูเป็นแบบ summer ดีอะค่ะ เนี่ยนะคะโบก็เลยชอบก็เลยซื้อมานะ ตรงกระดุมจะเป็นกระดุมสีทองนะคะ ด้านหลังมีลักษณะแบบนี้เป็นเสื้อเชิ้ตเรียบๆตัวหนึ่งแต่ผ้าใส่สบายมากผ้านุ่มมากนะคะราคามันจะอยู่ที่ 1,990 นะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยค่ะ โอเค ถุงต่อมาจะเป็นของวัตสันนะคะ ที่โบไปซื้อพวกของจิปาถะที่เราใช้ประจำทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะเป็น ของดีเฟสต้า ตัวครีมเครื่องสำอางเนี่ยค่ะ จะเป็นสูตรสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวแห้งนะคะ ตัวนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ จาก 390 บาทเขาลดเหลือ 369 บาท โบก็เลยสอยมานะ แล้วก็ โบก็ได้มาร์คของวัตสันนะคะ เป็นมาร์คหน้าอย่างเงี้ยนะคะเขาจัดโปรอยู่เนี่ยค่ะ ราคาเต็มต่อ1ซองเนี่ยมันจะอยู่ที่ 69 บาทใช่ไหมคะ แต่นี่เขามีกระดาษติดว่าลดทันที 20 บาท ก็จะเหลือซองละ 49 โบก็เลยซื้อมานะคะ ก็จะมี 3 สูตรเลยเป็นสูตรแตงกวา สูตรว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็สูตรมะเขือเทศ แต่ถ้าถามโบโบชอบมะเขือเทศสุดเพราะว่ามันช่วยเรื่องหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ โอเคผ่านไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมานะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยขอโทษนะโบจำไม่ได้โบซื้อในตอนโปรโมชั่นแต่โบจำไม่ได้ว่ามันโปรอะไร1แถม1หรือว่าชิ้นที่2ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะโบจำไม่ได้จริงเพราะว่าตอนที่ไปซื้อเรื่องของเรื่องคือไปนั่งจิบไวน์ชิลๆกับคุณสามีอย่างเงี้ยแล้วก็พอระหว่างเราจะกลับบ้านก็เลยแวะเข้าไปซื้อหน่อย เท่านั้นแหละค่ะก็คือจำอะไรไม่ได้ค่ะภาพตัดนะคะ ก็คือกลับบ้านปุ๊บเตะปลั๊กนอนเลยหลับเลยอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ก็จะเป็นของ My Beauty Diary อะค่ะ เป็นมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตร Royal Jelly Mask นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสูตร Black Pearl อะค่ะ ใช้ดีนะ โอเค ต่อมานะคะ ไอ้วันที่โบไปซื้อเสื้อที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ก็คือเดินข้ามมาทางฝั่งยูเนียนมอลล์ค่ะ โบก็ไปได้เป็นฟองน้ำของ Real Techniques อะค่ะ ตัวนี้จริงๆแล้วโบก็ไม่ได้ใช้รองพื้นนะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยากซื้อติดบ้านไว้เผื่อวันไหนเราไปซื้อรองพื้นเผื่อเราจะมีฟองน้ำ adapt apply tap tap ลงไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มาในราคา 240 บาทนะ โอเค ถุงต่อมานะคะที่ได้มาก็จะเป็นของ SK2 ค่ะ ถุงนี้ก็คือพอดีเพื่อนโบจะไปญี่ปุ่นนะคะโบก็เลยต้องฝากซื้อแล้วจะฝากซื้ออะไรดีที่ไปญี่ปุ่นแล้วเรามีความรู้สึกว่า ซื้อในเมืองเขาไปเลยก็นึกอะไรไม่ออกก็ SK2 เนี่ยแหละนะคะก็ ฝากเพื่อนซื้อเป็นตัวนี้มา เป็น SK2 Stem Power Essence Kit นะคะเป็นเซต kit แบบนี้ค่ะคือรุ่นนี้ถ้าสมมติว่าอยู่ที่เมืองไทยอ่ะมันจะมีชื่อว่า Power Essence นะคะแต่ว่าอยู่ทางญี่ปุ่นเขาจะมีชื่อเป็น Stem Essence Power เอ้ยเป็น Stem Power Essence นะคะ ตัวนี้ก็มาเป็นเซตอะค่ะจริงๆฝากเพื่อนซื้อแค่ตัวเซรั่มในเซตเขาก็จะมีมาเป็น เซรั่มตัวนี้ นะคะไซส์30 มิล ลักษณะขวดก็อย่างนี้เลย ตัวนี้เขาจะไปช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะพวกรูขุมขนต่างๆริ้วรอยตื้นๆช่วยให้ผิวหน้าเรากระจ่างใสนะคะผิวผ่อนย้อยให้ตึงขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะโบก็เลยอยากลองนะคะแล้วเขาก็จะให้มาเป็นครีมอะค่ะ เป็นขนาดไซส์เล็กๆทดลองนะคะ1อัน และ มี2ขวดนี้มาด้วย นะพกพาค่ะก็เป็น Facial Treatment Essence 1ขวดเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มีเป็น Facial Treatment Clear Lotion Toner ตัวนี้ใช้ดีนะโอเคคุ้มนะเซตเนี้ยโบฝากเพื่อนซื้อมาในราคา 3,190 อะค่ะได้เซตนี้มาก็โอเคนะคะแล้วคราวนี้เพื่อนเขาก็มีของฝากมาให้โบด้วยนะเพื่อนชื่อว่าจุ๋มนะคะจุมมี่นะจุมมี่เขาก็ฝากมาก็จะเป็น hand cream เลยของมินิเมาส์น่ารักมากเลยเนี่ย hand cream เขานะคะ โอเค แล้วก็เขาก็มีของฝากอีกกล่องนึงมาเป็นกล่องแบบนี้ ค่ะ เปิดออกมา ก็จะเป็นตุ๊กตาตั้งโต๊ะค่ะที่แบบว่าน่ารักดีนะ เป็นมิกกี้กับมินนี่ในชุดฮ่องเต้ <laughs> ชุดสีไทยเฮา <laughs> นะคะน่ารักดีโบก็จะมาตั้งหน้าโต๊ะคอมอะค่ะขอบคุณนะขอบคุณจริงๆนะจุ๋มชอบชอบ ถุงต่อมานะคะเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆนะก็ไปเดินเมกะบางนาเนี่ยค่ะก็ไปได้ของจากโรบินสันมาเดี๋ยวโบจะเปิดให้ดูนะว่าโบได้อะไรมา ตื่นเต้นนะเนี่ยก็จะเป็นของ Laneige ค่ะเป็น BB Cushion Pore Control นะคะ ค่ะเรื่องของเรื่องคืออย่างที่บอกว่าใช้รองพื้นไม่เป็นนะคะใช้มาแล้วก็ไม่ชอบ feel ของมันด้วยคือรู้สึกหน้าหนาๆเหนอะๆแล้วก็มีสิวผดขึ้นก็เลยไม่ใช้ก็เลยหยุดตรงนั้นไปนะก็มองหาว่าเฮ้ยเราจะใช้อะไรดีที่มันบางเบาแต่ว่าให้ความเรียบเนียนอีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือเรื่องดูรีวิวดูอะไรต่ออะไรของบล็อกเกอร์ด้วยโมเมพาเพลินด้วยก็เลยเกิดกิเลสว่าเฮ้ยต้องเอาฉันต้องเอาวันนี้นะข้างในลักษณะหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมข้างในนี้เขาก็จะมี cushion ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ มี refill มาให้1อันนะคะ อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวโบจะมาทำรีวิวแยกต่างหากนะว่าทาออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากดูก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ราคาตัวนี้มันจะอยู่ที่ 1,500 บาทอะค่ะ แต่ว่าเมื่อวานเขามีจัดลด 10% นะคะ ก็จะเหลือ 1,350 อะค่ะ ถือว่าคุ้มมากเลยอะแล้วก็ได้ของแถมมาด้วยนะ เขาให้ของแถมมาเป็นโฟมล้างหน้า นะคะ2ซอง แล้วก็ เป็น Water Bank Gel Cream อีก3ซองให้มาลองใช้อะค่ะ นะคะ เดี๋ยวโบก็จะลองใช้ดู แต่ว่าชอบถูกใจเพราะว่าตอนนี้ให้ BA เขาลองให้อ่ะ อุ้ยมันเนียนมาก มันเนียนแบบให้ลุคที่เป็นผิวฉ่ำๆอะค่ะ คือไม่ได้ฉ่ำวาวนะ แต่รู้สึกเหมือนผิวเราอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเนียนแล้วมันบางจริงๆ มันไม่หนาเลยอะค่ะ โอเค ก็เลยชอบก็เลยต้องซื้อนะ แล้วน้อง BA น่ารักมาก ถ้าใครไปที่เมกะบางนานะคะ น้อง BA เขาจะเป็นน้องผู้ชายนะ ชื่อน้องบอม น่ารักมากๆ เป็น BA ที่ขายของแล้วไม่ยัดเยียดสินค้าให้เราอะคือปกติแล้วเวลาเราไปซื้อของเคาน์เตอร์แบรนด์เขาจะต้องอยากทำยอดอยากทำเป้าใช่ไหมคะ แต่น้องคนนี้ก็ไม่เป็นนะ คือพี่ถ้าพี่สนใจตัวเนี้ยพี่เอาแต่ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อเซ็ตหรอกโบก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยน้องเขาน่ารักนะเขาว่าตบ cushion ให้โบไปเขาก็คุยกันเมาส์มอยอะไรแล้วเป็นเด็กที่มีมารยาทมากๆนะคะ โอเค น้องบอมนะต้องไปช่วยเขาซื้อนะน่ารักมากคราวนี้ก็จะมาเป็น2ถุงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่คุณสามีซื้อให้นะ ต้องขอบคุณคุณสามีมากๆนะคะ คือถูกใจถูกใจจริงๆ เรามาเริ่มจากถุงแรกก่อนนะ ก็จะเป็นของ Adidas Original ค่ะ เรื่องของเรื่องอ่ะ คือ โบอ่ะ ชวนเขาอะค่ะ เข้าไปในช็อปของ Adidas Original เนี่ยหลายรอบมาก คือไปห้างใหญ่ๆทีไรก็เดินเข้าไปแล้วมันจะมีรองเท้าผ้าใบอยู่คู่หนึ่งอะที่โบอยากได้อะคืออยากได้จริงเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ทำใจซื้อไม่ได้ค่ะคือไปกี่ทีก็ไปยืนรูปนะยืนรูปยืนดูแล้วก็ถามพนักงานว่า ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมมีส่วนลดอะไรหรือเปล่าไปกี่ทีก็ไม่ลดสักทีอะพูดง่ายๆจน มีอยู่วันนึงเรานัดกันแล้วว่าเราจะไปห้างวันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็คุณสามีก็บอกว่าหนูเดี๋ยววันนี้พี่จะพาหนูไปซื้อรองเท้านะเราก็เฮ้ยรองเท้าอะไรหรออะไรเงี้ยเอาก็อยากได้ผ้าใบของ Adidas ไม่ใช่หรอบอกฮะจริงหรอซื้อให้จริงหรออุ้ยขอบคุณก็เลยพากันไปนะคะก็เลยได้มานะก็จะเป็นกล่องสีฟ้าแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวโบจะเปิดออกมาให้ดู เป็นรองเท้าผ้าใบเรียบๆอะค่ะที่โบชอบ <laughs> นะคะ ลักษณะหน้าตารองเท้านะคะ เป็นผ้าใบสีขาวแบบนี้ นะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นผ้าใบสีขาวที่เรียบมาก ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโลโก้ Adidas นะคะ สีแดง แล้วก็ ด้านหลังก็เป็นเหมือนกันโลโก้ Adidas สีแดงนะคะ เป็นรองเท้าผ้าใบที่โบมีความรู้สึกว่ามันคลาสสิกดีอะเห็นแล้วนึกถึงอารมณ์ตอนสมัยเรียนวิชาพละที่ตอนเราเรียนมัธยมเรียนประถมอย่างเงี้ย คือมันเป็นรองเท้าทรงแบบนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็ เป็นรองเท้าผ้าใบที่เรียบคลาสสิกใส่ง่ายนะโบว่าสามารถเข้ากับแทบเกือบจะทุกชุดของโบเลยอะค่ะ ก็เลยได้มานะ ขอบคุณคุณสามีจริงๆ ถูกใจมาก ตัวนี้ราคามันจะอยู่ที่ 2,390 บาทนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ลดอะไรนะคะ แต่โบถามเขาแล้วว่าจะทำยังไงให้มันมีส่วนลดอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เขาบอกว่าถ้าเราเป็นสมาชิกของ Fitness First นะคะ ก็จะลดไปได้อีก 5% นะคะ โอเค ก็เลยมาบอกต่อกันนะ เผื่อใครสนใจ ถุงต่อมานะคะ ก็จะเป็นที่คุณสามีซื้อให้อีกชิ้นหนึ่ง เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ เขาไปเดินที่ Max Value แล้วเขาก็จะมีพวกบูธขายเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ยค่ะ เขาก็ซื้อมาฝากโบนะ กลับมาบ้านแล้วก็นี่ซื้อเสื้อมาฝากนะ เขาบอกว่าเอาไว้ให้โบใส่เล่นน้ำสงกรานต์ เสื้อมันเหมาะอะไรเทศกาลสงกรานต์มาก ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตลายดอกแบบนี้นะคะ สีออกยีนฟ้าๆนะคะ ตรงกระดุมเนี่ยก็จะเป็นกระดุมที่มีลักษณะเป็นสีออกมุกๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าที่ใช้งานได้จริงสองฝั่ง ด้านหลังก็จะมีลักษณะเป็น ตรงนี้ก็คือเหมือนจับจีบอะค่ะ ก็น่ารักดีโบกะว่าเวลาโบใส่อะ โบจะไม่ใส่เป็นแขนยาวค่ะ โบกะว่าถ้าใส่โบจะพับแขนขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะคะโบว่าน่าจะเท่กว่าใส่กับกางเกงยีนขาสั้นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่550อะค่ะ คุณสามีเขาก็ต่อเหลือ500นะคะ เขาก็เลยซื้อมาฝากโบ ขอบคุณขอบคุณค่ะ น่ารัก ถือว่าเลือกเสื้อผ้าเป็น โบลืมนะคะ มีอีกชิ้นหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือฝากพี่สาลี่ซื้ออีกเหมือนเดิมนะคะ เป็นลิปสติกของ Maybelline นะ เป็นลิปสติกที่ราคาถูกมากๆเลยนะคะ แต่เสียดายมันไม่มีขายในเมืองไทยอะค่ะ อันนี้ก็คือฝากพี่เขาสั่งทางต่างประเทศนะคะ จะเป็นลิปสติกหน้าตาแบบนี้นะคะของ Maybelline จะเป็นรุ่น matte อะค่ะ รุ่นใหม่ของเขาเลยนะคะ คือที่อยากจะเอามาอวดเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าอยากให้ดูเนื้อสีนะคะ สีสวยมาก เนื้อสีชัดเจน เป็นเนื้อ matte ที่ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะมีชื่อสีว่า Ravishing Rose นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีที่โบทาในคลิปวิดีโอที่แล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้ ดูสีสิคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูอีก โบฝากพี่เขาซื้อมาสีสีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี Touch of Spice จะเป็นสีแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ทาแล้วดูสุขุมมาก นี่นะคะ และอีกสีหนึ่ง Last for Bud นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีออกม่วงๆซีดๆหน่อย สีนี้โบชอบมากเลย ค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีแดงไวน์เลย สีเนี้ยแซ่บมากนะ คือแบบว่าแซ่บมากๆเลย เนี่ยค่ะ เป็นสีแดงไวน์กำๆเลยอะค่ะ สีสวยมาก และที่สำคัญคือเนื้อดีมากๆนะคะ กลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นเชอร์รี่อะค่ะ ในความรู้สึกโบดมแล้วเหมือนเชอร์รี่ที่เขาใส่ในไอติม Swensen's น่ะอย่างนั้นนะคะ โบฝากพี่เขาซื้อมา4แท่งอะค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วบวกลบคูณหารแล้วตกแท่งละ277 บาทอะค่ะ โบก็เลยเฮ้ยแบบคุณภาพดีมากๆ ทำไมไม่เอาเข้ามาขายในไทย คือดีจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อว่าถ้าใครสั่งได้สั่งเลยนะคะ มันเลิศมากเนื้อมันดีมาก โอเค ก็หมดไปแล้วนะคะ กับสิ่งของที่โบไปช้อปปิ้งมานะ ไม่ใช่ซื้อวันเดียวทีเดียวหมดนะคะ อย่างนั้นไม่ไหวนะ โบก็ใช้เวลาในการซื้อแล้วเก็บมาสักประมาณ2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์แล้วก็มาเปิดให้เพื่อนๆดูค่ะ เพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็อยากจะใช้แล้วด้วยจริงๆอะค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันและเพลิดเพลินนะ เผื่อว่าใครสนใจจะไปช็อปอะไรที่ไหนบ้าง แล้วพอจะเป็นไอเดียได้บ้างว่าเฮ้ยแบรนด์นี้น่าสนใจนะ เผื่อจะไปดูๆบ้างนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้โบต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย